สวัสดีครับทุกท่านยินดีตอนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงกลางปีพศ .2568 ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเงินทองที่เคยไหลออกจะเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่หยุดย่อนท่านอาจได้รับเงินก้อนจากการเฉี่ยงโชคแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นจากการเสี่ยงโชคการลงทุนหรือแม้แต่ได้รับของควัญสิ้นใหญ่จากผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์นอกจากนี้ธุรกิจหรือว่ากิจการที่เคยติดขัดมานานนั้นก็จะเริ่มมีกําไรไหลเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนรวมไปถึงโอกาสในการทำงานเสริมที่สร้างรายได้เพิ่มขึ้นจะมีรายได้แบบหลายเท่าตัว หากว่าใครที่มีหนี้สินอยู่ไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะดวงชะตาบอกเอาไว้ว่าท่านจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ให้ครบทุวันหรืออาจได้รับเงินก้อนใหญ่จนสามารถนำมาปลดหนี้ได้ในปีนี้นั่นเองครับทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังให้ตัวของท่านนั้นทําพิธีการสชาระล้างกรรมเก่า เพื่อตอนรับโชววาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้ดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่มซูเปอร์แตงที่ด้านล่างของคลิปเพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวงและเพื่อเป็นการเสริมดวง เพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นล่างไหลเข้าทุกทิศทุกทางและที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมละลึกขึ้นในใจตั้งนโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คําว่าพุทธทางเป็นเงินทำมังเป็นทองสั่งคังเข้าของ ไหลมาเทมาอายุวันโนสุขังพระลังมีตังล่ำรวยล่ำรวยสาธุสาธุสาธ,สาธุให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่านเป็นคาถาดึงดูดเงินทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหล่งไหลเข้าทุกทิศทุกทางสำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟังให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป และพิมพ์รับคำทํานายดังๆแล้วสาธุสามครั้งโอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลช่างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยสิ่งดีๆเป็นลูกลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย,ลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิน้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไข นิพพานังปัจโยโหโตุสาธุด้วยเถินสำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของท่านได้ และยังมีโอกาสเปลี่ยนสายงานไปสู่อาชีพที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่านี้สำหรับงานที่ตัวของท่านนั้นได้ลงมือทำมานานแล้วกำลังเริ่มส่งดอกออกผลนอกจากนี้ตัวของท่านยังอาจจะได้รับการโปรโมทหรือได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญและสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ได้งานที่ดีขึ้นและตรงกับความสามารถของท่านและที่สำคัญมีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจมากขึ้นหากแสดงความสามารถได้เต็มทีอาจได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมและนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงาน วันที่สองวันที่สวันที่8วันที่9วันที่10วันที่15วันที่20และวันที่25เหมาะกับการประชุมที่สำคัญหรือขอขึ้นเงินเดือนหรือสมัครงานใหม่และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้อาจมีความกดดันจากหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานข้อที่สองระวังปัญหาการสื่อสารในที่ทำงาน อาจเกิดข้อผิดพลาดได้ข้อที่ 3. ระวังข้อมูลล่วไหลหรือว่ามีคนมาแอบอ้างผลงานข้อที่ 4. ระวังเพื่อนร่วมงานที่อาจนำข้อมูลของท่านไปโดยที่ไม่บอกกล่าวและสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับพระปางเปิดโลก หรือว่าพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้งเพื่อเสริมพลังการงานข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับหนังสือธรรมะหรือการบริจาคอุปกรณ์การเรียนข้อที่สให้ตัวของท่านนั้นไหวพระพิคเนศเพื่อเสริมความสำเร็จในหน้าที่การงานข้อที่สใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือว่าสีทอง ในการเซ็นเอกสารที่สำคัญข้อที่5ให้ตัวของท่านนั้นนำต้นไผ่กวนอิมหรือว่าวางผึกหินซินทิสไว้บนโต๊ะทำงานสำหรับบุคคลที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนทุกท่านขลับในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะทางออนไลน์นอกจากนี้มีแนวโน้มขยายธุรกิจหรือว่าเปิดตลาดใหม่และในช่วงนี้มีโอกาสที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันตั้งตัวนอกจากนั้นลูกค้าเก่าจะกลับมาสายบริการใหม่หรือมีโอกาสทํากำไรจากดีลที่ใหญ่ขึ้นและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การลงทุนใหญ่ยังต้องใช้ความรอบคอบอาจมีปัญหาเรื่องเอกสารหรือว่ากฎหมายข้อที่สองอาจมีคู่แข่งพยายามตัดราคาหรือดึงหรือว่าดึงลูกค้าของท่านไปและสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำเช่นการบริจาคค่าน้ำประปาหรือว่า เช่นการบริจาคค่าน้ำประปาหรือว่าปล่อยปลาเพื่อเสริมความมั่นคงของธุรกิจข้อที่สให้ตัวของท่านนั้นไวพระพิคเนตเพื่อเสริมความสำเร็จข้อที่สใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นสีเขียวเข้มจะช่วยดึงดูดโอกาสทางการค้าได้สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสตเติบโตทางธุรกิจสูงขึ้นแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นโดยเฉพาะจากการแนะนำต่อและยังมีโอกาสที่ธุรกิจที่ตัวของท่านนั้นทำอยู่จะขยายโด่งดังไปถึงต่างประเทศนอกจากนี้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นได้ลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้ว กำลังทรงดอกออกผลอย่างมหาศาลในเร็วๆนี้และที่สำคัญผลงานของท่านในช่วงนี้จะได้รับความสนใจมากขึ้นอาจได้เข้าร่วมกับแบรนด์หรือว่าองค์กรใหญ่ระดับประเทศและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้งานเยอะขึ้นจนไม่มีเวลาพักผ่อนควรจัดสารตารางให้ดีข้อที่สอง ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งหรือคนอื่นมาแย่งงานข้อที่3าอาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้ง,งานมากกว่าปกติข้อที่4、หลีกเลี่ยงการลดราคามากจนเกินไปเพราะอาจจะส่งผลกระทบในรายได้ในระยะยาวได้และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้ หรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาลเพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภข้อที่2ให้ตัวของท่านนั้นวางต้นไม้มงคลเชน่นต้นวัสนาหรือว่ากวกมอลกตไวทีนาบ้านเพื่อดึงดูดพลังงานทางด้านการงานและนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงานของท่านวันที่สองวันที่5วันที่สิวันที่สิ วันที่18วันที่20วันที่2 2และวันที่25เหมาะกับการเสนองานและเจรจาต่อรองงานสําหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับในเดือนนี้ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้เงินจากรายได้เสริมหรืองานพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องและยังมีเกณฑ์ ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่เคยลงทุนไปแล้วในช่วงนี้ตัวของท่านโคตรโชคดีเพราะจะได้เงินเดือนหรือว่ารายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้นแบบเป็นพิเศษและตัวของท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุนเก่าและการลงทุนใหม่และนี่คือวันโชคดีที่สุดทางด้านการเงินวันที่3วันที่5วันที่8วันที่9วันที่10วันที่12วันที่15 วันที่17วันที่22และวันที่28และนี่คือสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ข้อที่ 1. มีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพหรือการซ่อมแซมสิ่งของที่จำเป็นข้อที่2ระวังการถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความแน่นอนข้อที่สมีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวทางการเงินข้อที่4 อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านรถหรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็นข้อที่5มีเกณฑ์เสียงเงินไปกับครอบครัวหรือคนที่คุณลักข้อที่6ระวังการถูกโกงหรือเสียงเงินพราอมิตรสาชีพสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับถวายสังฆทานเป็นของกิน หรือบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไรจะช่วยเสริมโชคลาภได้ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นพกเหรียญน,นำโชคหรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่โต๊ะทํางานข้อที่สามแนะนำให้ตัวของท่านนั้นทําบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าหรือว่าคนยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงินให้แก่ตัวของท่านได้ข้อที่สี กเหรียญจีนโบราณหรือว่าวางต้นวาส,สนาไว้ที่บ้านเพื่อเสริมโชคลาภสำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีธนูในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นหากว่าตัวของท่านนั้นมีปัญหาภายในความสัมพันธ์จะสามารถปรับความเข้าใจจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้โดยง่ายกว่าเมื่อก่อน และในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านจะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันเชน่นบ้านหรือว่าการเงินและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ระวังคำพูดที่ไม่คิดอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ข้อที่สองระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้อที่สที่สำคัญที่สุด ให้ตัวของท่านระวังเรื่องเกี่ยวกับความลับเช่นการช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่บอกคู่รักอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ไดดวงสำหรับคนโสดต,ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้พบกับรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมหลังจากที่ตัวของท่านนั้นผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายนับจากนี้ไปตัวของท่านนั้นจะมีโอกาส พบกับคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันและคนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้มเป็นคนมีความรู้ความสามารถหรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าพิเศษไปกว่านั้นตัวของท่านมีโอกาสเจอคนที่จริงจังและมีความมั่นคงในชีวิตสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรักสำหรับคนมีคู่และคนโสดขวรไหวพระแม่อุมาเทวีพระศิวะ พระแม่ลักษมีหรือพระตีมูลติเพื่อขอพรทางด้านความรักข้อที่สองพกหินโควสัสเพื่อเสริมสน่ห์และพลังงานแห่งความรักสำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้ในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก โครคไขไข้เจ็บที่เป็นมานานนั้นก็มีโอกาสหายและทุเราเบาบางล,งลงกว่าปีก่อนแบบหลายเท่าตัว่าสำหรับใครที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่นับแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะเริ่มดีขึ้นมาและสำหรับใครที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ก็จะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ อาจมีอาการปวดท้องท้องอืดหรือว่าอาหารเป็นพิษระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและอาการออฟฟิศซินโดรมสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานยาหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเพื่อบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไร สรุปภาพรวมดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ด้านที่หนึ่งด้านการงานมีโอกาสดีแต่ต้องปรับตัวให้ไวด้านที่สองด้านการเงินรายได้ดีแต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบด้านที่สามด้านความรักต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้นด้านที่สี่ด้านสุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและความเครียดจากงาน ทุกท่านครับและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ต่อไปเราไปฟังเคล็ดลับการแก้กรรมของชาวราศีธนูกันครับการเปิดดวงหรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลท่านตาเห็นซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวม เอาห้าเคล็ดลับถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไปจากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีพายในชั่วข้ามคืนนั้นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร,พร้อมกันเลยครับเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทําการขอขอมาพ่อแม่ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่านอย่าทําให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือว่าเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือว่ามันมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทําให้ชีวิตของท่านนั้นจเจริญรุ่งเรืองทําอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทําการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะราบรื่นหมดทุกอย่างทําอะไรก็ดีทําอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือว่าลําบากมากก็จะ<บา>ทําให้ชีวิตของท่านนั้น ร่ลำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศินห้าหรือว่าศินแปดให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศินห้าก็ศินแปดไม่ศินแปดก็ศินหให้ตัวของท่านนั้นรักษาอยาให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวการแก้กรรมในข้อนี้จะทําให้ตัวของท่านนั้นเป็นทีรักของเราเทวดาเป็นทีรักแก่เรามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สคือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการให้ทานไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทําในข้อนี้ได้ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสในทางด้านการค้าขายทําอะไรก็จเจริญนุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่างเงินจะไหลน้องทองจะไหลามาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาทียิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหาว่าใครที่สามารถทําในข้อนี้ได้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขาดสนเงินจะไหลน้องทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัยเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้า คือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการไหวพระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนาจะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดามารพรมและมูสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลลโลกทุกท่านคลับ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตามห้ข้อนี้ได้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลําบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะโจนหรือว่าลำบากมากแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าข้อดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยไร้ ก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับทุกท่านครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมดและนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคพายอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หล่งไหลมาเทมาเทวดาทุกสันฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภยัยมูมานไม่ว่าจะอยู่นรกคุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน Om 萨埵萨埵萨